มาดูที่สกู๊ปพิเศษที่น่าสนใจมากๆนะครับกรมราชทัณฑ์เตรียมเฟ้นหานักกีฬาดาวรุ่งมาประดับวงการกีฬาครับด้วยการเปิดเรือนจำกีฬาเพื่อพัฒนาผู้ต้องขังให้ได้ฝึกทักษะและทฤษฎีครับจากสถาบันการศึกษาชื่อดังติดตามจากรายงานของคุณอำนวยเสมอวงศ์ครับ
คุกเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปสัมผัส แต่เมื่อเข้าไปแล้วทุกคนจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้ต้องโทษในข้อหาฉกาจฉกรรจ์จากหลายคดี ดังนั้นกรมราชทัณฑ์จึงได้ผุดแนวคิดในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังให้ดีกว่าเดิม ด้วยการเปิดเรือนจำเฉพาะทางด้านกีฬาที่ทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง โดยใช้ชื่อว่าเรือนจำกีฬา โดยจะคัดเอาคนที่อยู่ในเกณฑ์ เช่นต้องมีระเบียบวินัย ได้รับการพัฒนาทางด้านจิตใจ รวมทั้งบำบัดยาเสพติดมาแล้ว และสุดท้ายต้องมีใจรักกีฬา จึงได้คัดเลือกนักโทษส่วนใหญ่ที่มาจากข้อหายาเสพติด 200 คน ไปฝึกทักษะและอบรมทฤษฎี 9 เดือนเต็ม โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตองครักษ์และกรมพละศึกษาใน 5 ชนิดกีฬาประกอบด้วย มวยสากลสมัครเล่น มวยไทยสมัครเล่น ฟุตซอล วอลเลย์บอล และตะกร้อ ซึ่งในวันนี้มีบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยชื่อดังไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับบรรดาผู้ต้องขัง
อาชีพของผม
ให้ได้เดินตามรอยสู่ความสำเร็จต่อไปในอนาคต
เพราะว่าผมว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็คืออาจจะพลาดนะครับในทาง ของชีวิตก็ได้นะครับ แต่ว่าเขายังได้รับโอกาสนะครับ ที่พอเข้ามาอยู่ที่นี่เราก็ยังได้รับโอกาส ให้เขาได้มีอาชีพของเขาเองนะครับ เพราะว่าเขาออกไปนะเขาอาจจะยังมีความคิดนะครับที่ บำเพ็ญนะครับประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เขาออกไปแล้วก็จะมีอาชีพของตัวเองที่ได้ต่อยอดออกไปทำอาชีพของเขาเลี้ยงครอบครัวอะไรเขาได้ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีพอสมควร
ขณะที่สิริมงคลสิงห์วังชา อดีตแชมป์โลกมวยสากลเจ้าของเข็มขัดสีเส้นในพิกัด 3 รุ่นคนแรกของไทย ที่เคยเป็นผู้ต้องหายาเสพติด และต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในคุกก่อนที่จะค้นพบเส้นทางชีวิตของตนเองด้วยการเป็นนักมวยสากลสร้างชื่อตั้งแต่อยู่ในคุกจนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย สุดท้ายได้รับอภัยโทษจำคุกเหลือเพียง 4 ปีเท่านั้น จึงได้อยากบอกน้องๆว่าวันนี้ให้รีบฉกฉวยโอกาสที่สำคัญนี้เอาไว้ให้ได้
อยู่ในคุกเนี่ยมันโอ้โห มันอันตรายยอมรับว่าอันตรายด้วย แล้วก็ทำอะไรไม่ได้คือถึงเวลา ลงเรือนจำขึ้นห้องนอนลงจำขึ้นห้องนอนอยู่แค่นี้ครับคือชีวิตตอนนั้นแทบหมดแล้วแทบจะไม่ ไม่มีความหวังอะคือพี่พอเรารู้จักว่าคดีเราต้องติดเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย คือมันก็ไม่เหลืออนาคตแล้วใช่ไหมครับพี่
ในขณะที่นายกอบเกียรติกสิวิวัฒน์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้จุดประกายต่อยอดให้กับนักโทษเหล่านี้ ได้มีโอกาสมีที่ยืนในสังคม หากนักโทษเหล่านี้ได้ค้นพบตัวเองที่มีความเป็นเลิศในด้านกีฬาในแต่ละประเภท ก็ยินดีที่จะส่งเสริมต่อไป แต่หากไปไม่ถึงดวงดาว หากวันหนึ่งเมื่อออกจากคุกไปแล้วก็สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้
แต่ว่าใครมีพรสวรรค์มีการฝึกซ้อมที่ดีเนี่ย ก้าวไปได้ถึงระดับที่เป็นแชมป์นะครับ ประเทศไทยอาจจะเข้าไปเป็นแชมป์อาเซียนแชมป์โอลิมปิกอะไรได้นี่ก็ถือว่าเป็น สิ่งผลพลอยได้ที่เขาจะได้รับต่อไป
บรรดาผู้ต้องขังเหล่านี้บางคนอาจไม่ได้เป็นผู้ร้ายโดยกำเนิด แต่ด้วยสภาพสังคมที่บีบบังคับให้พลั้งเผลอหลงผิด แต่เมื่อทุกคนชดใช้ความผิดพลาดของตัวเองไปแล้ว หวังว่าสังคมไทยคงให้โอกาสกลุ่มคนเหล่านี้ได้กลับเนื้อกลับตัวมาใช้ชีวิตอย่างเช่นคนปกติทั่วไป อำนวย วิเสมอวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ไม่ว่าจะไปถึงดวงดาวหรือไม่นะครับแต่สิ่งนักกีฬาเหล่านี้จะได้กลับมาก็คือสุขภาพจิตที่ดีขึ้นจากการได้เล่นกีฬานั่นเองครับ